เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวเคสนั่นเองนะครับนะก็เป็นเคสของตัวเจ้าตัว Redmi Note 8 นั่นเองครับผมนะก็ตัวนี้นั่นแหละนะครับผมนะ ก็นั่นแหละครับคือเคสที่ผมซื้อใหม่ก็คือตัวนี้นะฮะเออเคสที่ผมซื้อใหม่นะครับสีเหลืองนะครับเออเนาะแล้วก็มีลายนะครับก็ว่ากันไปนะครับซึ่งที่ผมซื้อก็ไม่ใช่อะไรหรอกคุณเห็นข้างล่างไหมล่ะ <laughs> นี่คือเคสอันเก่านะครับที่แถมมาจากเครื่องตัว Redmi Note 8 มาเลยนะฮะจากศูนย์เลยนะครับนะก็ถ้าเกิดใครที่ดูช่องผมสมัยก่อนนู่นเลยอ่ะผมเคย unbox ตัว Redmi Note 8 อยู่เนาะแล้วก็ได้โชว์เคสตัวก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับนะในคลิปอ่ะนะก็นั่นแหละคือตอนนั้นเคสใสใสมากนะครับเออแต่พอตอนนี้นี่โอ้โห <laughs> คุณดูตอนนี้สินะฮะเคสมันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่าเรื่องแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเคสเนี่ยฮะที่เคสมันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าความร้อนล้วนๆเลยฮะแล้วก็ความที่มันกรอบมันเก่าแล้วอายุมันเยอะนะครับแล้วก็ไปโดนแดดโดนความเย็นโดนอะไรต่างๆนานานะครับคือพอมันโดนบ่อยๆอ่ะพวกยางอย่างเงี้ยหรือว่าซิลิโคนนี่ไม่ใช่ยางนะครับซิลิโคนนะครับมันก็จะมันมันมันเหมือนมันเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนอุณหภูมิมันเปลี่ยนตลอดนะครับเคสมันเลยเป็นแบบนี้นะครับแล้วจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรด้วยนะเคสเนี่ยคือมันค่อยๆหลุดทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยนะฮะนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะนี่คือซากเคสทั้งหมดที่อยู่ในนี้ไม่รวมไม่รวมอันนี้นะอันนี้คือตัวจุกไอ้ตรงท้ายหูฟังที่เคยผมรีวิวไปอ่ะหูฟังบลูทูธนะครับเออพวก ไอ สิบเอ็ด ไอ สิบสอง อันนี้น่าจะ ไอ สิบเอ็ด เออ ไอ สิบเอ็ด ตัวนี้ทั้งหมดนี้ก็คือพวกซากเคสอะไรต่างๆที่มันหลุดไปนะครับพวกปุ่มอะไรต่างๆนานานะครับเออซึ่งถ้าประกอบนะฮะประกอบหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นี่คือประกอบ ร่างมันนะฮะนี่เห็นไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับซึ่ง จะบอกไว้เลยว่าข้างๆนี้เห็นไหมหายครับหายมันเป็นรูโบเลยข้างๆนี้ก็เหมือนกันซึ่งมันก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับอาจจะไม่ทุกชิ้นนะฮะอาจจะมีบางอันที่มันหายไปเพราะมันมันค่อยๆเป็นทีละชิ้นเล็กๆๆๆๆนะฮะเนี่ยมันเป็นเล็กๆๆนะครับซึ่งมันบางอันแม่งก็หายไปเลย <laughs> ผมยังไม่ทันเก็บเลยนะครับเออบางอันก็หายนะแต่ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละที่ที่มีในนี้เนาะ เออซึ่งเคสก็เหลืองแล้วนะครับสองปีแล้วนะฮะเออตั้งแต่มีนาสองพันยี่สิบนะฮะจนตอนนี้คือวันที่ตอนนี้ก็คือวันที่สามมิถุนายนนะครับซึ่งผ่านมาโอ้โหสองปีแล้วนะครับก็สภาพก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับนี่ <laughs> ให้ดูก่อนไหมให้ดูแบบละเอียดละเอียดไหมเออว่าเคสเป็นยังไงนะครับนี่จริงๆด้านล่างเนี่ยด้านล่างมันมีตัวปิดจุกด้วยซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดเลยนะครับแต่มันหลุดเองนะครับคือถอดเข้าถอดออกมันบ่อยอะไรไอ้ตรงเนี้ยปิดเปิดปิดเปิดบ่อยนะครับเออคือเอาจริงๆผมก็เป็นคนนึงที่แบบเอาจริงก็บอกตรงๆว่ามันก็มันก็มีอาการรำคาญนะบางทีมันมีตรงเนี้ยนะครับแต่พอมันเอาออกแล้วเออมันก็มันก็สบายเนาะเวลาจะเสียบชาร์จก็เสียบได้เลยไม่ต้องมา เอาเล็บมาจิกจิกข้างในแล้วก็เปิดออกมานะครับเออ <laughs> นะมันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปนะฮะเออแล้วก็ตรงตรงไหนอีกนะฮะเอาจริงเนี่ยตรงนี้มันก็มีลามนะถ้าเกิดผมใช้ต่อเนี่ยมันก็จะลามลงไปนะฮะนี่เริ่มลามลงมาเออแต่ทีนี้มันมันเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ให้มันเรียบๆหน่อยเอออ่ะเรียบแล้วให้มันเรียบๆนะครับเพราะว่าตะกี้มันเหมือนมันมันเพเยอนะครับเออตอนนี้มันไม่เพเยอแล้วโอเค ตรงกล้องกล้องกล้อง หูกล้องนี้หนักเลยนะครับคือที่มันเป็นเป็นด้านบนส่วนใหญ่เนี่ยด้านล่างเห็นไหมค่อนข้างสวยเลยด้านล่างเพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนด้านบนไง เออคุณเข้าใจไหมโทรศัพท์มันร้อนด้านบนซะส่วนใหญ่เพราะว่า ซี พี ยู ฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆมันอยู่ด้านบนนะครับมันเลย กลายเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วมือเราอ่ะเวลาเราจับใช่ไหมแนวนอนอ่ะถ้าเล่นเกมบ่อยๆอ่ะมันจะจับกันอย่างนี้ซึ่งด้านบนก็อาจจะไปก่อนก็ได้แต่ผมส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นเกมไงผมก็จับอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นตามรูปเลยเนี่ยเอออุ้งมือนะครับอุ้งมือตรงนี้ นี่ประมาณนี้เลยมันจับบ่อยครับตรงเนี้ย เออแล้วมือคนเราก็มีความร้อนอยู่ด้วยแล้วบางที ไปอยู่แอร์อะไรเงี้ยก็จับเครื่องร้อนๆอยู่ <laughs> อุณหภูมิมันแบบเคสเคสมันเลยละลายนะครับบางทีมันไม่ได้ละลายหรอกมันค่อยๆขาดปีทีละชิ้นก็กลายเป็นแบบนี้นะครับซึ่งซากอารยธรรมอันนี้ก็คง <laughs> ก็คงเป็นแบบนี้แหละนะครับเพราะผมคงไม่ได้ใช้แล้วใช้อันนี้นะครับเออซึ่งเป็นเคสใหม่ล่าสุดนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอ่ะพวกพอร์ตต่างๆก็ปกติดีนะปกติยกเว้นเนี่ย fingerprint กล้องไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ พอร์ตต่างๆ จริงๆมันก็ถามมันก็ตรงอยู่แหละเออของที่แถมมาเนาะส่วนในนี้ก็ตอนแรกผมจะมาติดกล้องหลังไงตรงนี้นะครับกล้องหลังตรงนี้แต่ว่าติดไปติดมาแล้วมันมัน มันเสียรายละเอียดภาพเยอะนะครับเออเพราะว่ามันไม่ใช่ฟิล์มจริงๆนะอันเนี้ยมันไม่ใช่ฟิล์มจริงๆมันเลยภาพมันค่อนข้างจะลดลดทอนคุณภาพเยอะเลยนะฮะก็เลยถอดมันทิ้งเยอะนะครับ <laughs> โอเคเรามารีวิวเคสอันนี้กันเลยดีกว่านะครับนะ ซึ่งเป็นเคสที่ผมซื้อมามันไม่ได้ไม่นานนี่เองนะครับนะซื้อวันที่อะไรแป๊บนึงนะอ่ะผมซื้อวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เองนะครับนะ เออถ้าจำไม่ผิดเนาะอังคารใช่ป่ะเอออังคารนั่นแหละนะครับซื้อวันสุดท้ายของเดือนกันเลยทีเดียว <laughs> ซึ่งซองก็นั่นแหละนี่ฮะคือซองที่เขาที่ที่เวลาซื้อเคสนะเนาะเออนั่นแหละ ซึ่งมันก็จะอ่ะมารีวิวซองกันเลยดีกว่านะฮะซองก็ยังรีวิวฮะจังหวะนี้นะฮะตรงนี้ก็มีเขียนข้างบนนะครับเออ เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชื่อรุ่นเนาะ Redmi Note แปด นะครับโอเค ซึ่งด้านหลังอ่ะมันมีคำอธิบายด้วยเออข้างหน้าก็เหมือนกันเนาะมีโลโก้โลโก้แล้วก็ว่านไปนะครับนะข้างหลังก็มีเหมือนกันนะครับนี่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันนี่ประเภทสินค้าซองแล้วก็ขีดทับปลอกสวมใส่โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็วิธีใช้สวมใส่เครื่องโทรศัพท์มือถือ ผลิตประเทศจีนนะครับเออข้อแนะนำใส่ตามรุ่นที่ระบุอ่าแล้วมีอะไรนะ คำเตือนนะครับหลีกเลี่ยงความร้อนหรือแสงแดดเป็นเวลานานๆเห็นว่าว่าที่เคสมันเขาเรียกว่าละลายหรือมันหลุดเป็นชิ้นๆเนี่ยก็เพราะว่าความร้อนนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการบอกนะว่าจัดจำหน่ายโดย Moon Mobile นะครับแล้วก็โอ้โหชัดเจนเลยว่า <laughs> คุณเห็นไหมถนนเสือป่า นะครับเออชัดเจนเลยเนาะ <laughs> แขวงป้อมปรามกรุงเทพมหานครนะฮะราคาสินค้านะระบุณจุดขายนะครับเออแล้วก็บรรจุหนึ่งชิ้นนะครับเออหนึ่งชิ้นนะครับก็คือเคสหนึ่งอันนั่นแหละก็ก็คือเคสอันนี้นี่แหละนะครับผมอ่าซึ่งผมบอกตามตรงเลยนะว่าจริงๆแล้วผมใช้มาได้ไม่กี่วันเองเนาะวันนี้วันที่สามเนาะก็ใช้มา หนึ่ง สอง สามก็ประมาณสามวันประมาณนั้นนะครับซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่า มันก็มีข้อที่มันเสียวๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียซะทีเดียวเนาะเออเดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะข้อสังเกตข้อแรกนะครับก็คือว่าไอ้ตรงจอนะครับไอ้ตรงเคสเนี่ยมันไม่ค่อยคุมจอสักเท่าไหร่นะคือมันไม่เหมือนเคสเก่าเคสเก่ามันจะคุมจอนิดนึงแต่ว่าเคสใหม่มันจะเลียบไป ไปหน้าจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาหล่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเลยนะครับว่า <laughs> จอมันจะแตกไหมนะฮะเออแต่ว่านี่มันเป็น Gorilla Glass Five เลยนะมันก็ต้องแบบอึดหน่อยนะฮะเออทนแรงกระแทกนะครับแต่ไม่ทนรอยขีดข่วน <laughs> แป๊บเดียวมันก็เป็นรอยขนแมวแล้วเออทั้งๆที่ก็ไม่มีแมวเนาะ <laughs> นะจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมก็ยังงงเลยเนี่ยบางทีรอยขนแมวมาจากไหนได้บ้างนะฮะเออทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีแมวนะฮะเออ <laughs> โอเคก็ถัดมานะครับก็คือเคสตรงไอ้ตรงมุมเนี้ยมันหนานะครับแกนนิ้วเนี่ยพอกดแล้วแบบเออมันรู้สึกแปลกๆนะฮะแต่ว่าถ้าปรับตัวก็เดี๋ยวน่าจะชินเองเนาะแล้วก็ข้อถัดไปเลยนะฮะที่ผมกำลังจะทำก็คือปิดหน้าจอนะฮะ นี่แหละ ปุ่มต่างๆมันกดยากมากๆเลยนะเวลากดคือมันกดได้ไหมกดได้ทั้งหมดนะฮะนี่กดได้หมดนะครับ ปุ่มลบปุ่มบวกปุ่มปิดหน้าจอกดได้หมดนะครับนี่แต่ว่ามันกดยากนิดนึง เนาะ ค่อนข้างยากเลยแหละนะครับ ส่วนข้อถัดไปนะครับอันนี้มันน่าจะเป็นข้อที่บอกเลยว่า <laughs> ผมว่ามันต้องใช้เป็นนานๆเนาะเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งซื้อมาใหม่ไงก็คือไอ้ฝาปิดกล้องเนี่ยผมก็คิดนะว่าแบบเออตอนไม่ใช้เนี่ยปิดกล้องเนี่ยกันรอยกันฝุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ความเป็นจริงแล้ว <laughs> มันปิดยากเหลือเกิน ไม่ออกจริงๆนะครับมันต้องจับแล้วลากมันเลยเนี่ยเนี่ยพอลากแล้วมันก็เอียงนะครับเราก็ต้องโอ้โหเอาแล้วไง เออเนี่ยเราก็ต้องใช้เล็บนะฮะนี้สุดก็ต้องใช้เล็บอยู่ดีมันก็เป็นรอยอยู่ดีนะครับเออเอาความจริงเลยนะ เนี่ยแล้วก็ปิดนะครับปึ๊บเรียบร้อยนี่ประมาณนี้เนาะโอเคก็เวลาปิดหน้าตาก็ประมาณนี้เลยเนาะเออเวลาปิดเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันปิดสแกนนิ้วมือได้นะฮะก็คือการเลื่อนไปตรงกลางนั่นเองนี่ฮะคุณก็แค่เลื่อนไปตรงกลางนะครับมันก็จะปิดสแกนนิ้วมือแล้ว <laughs> คุณก็จะสแกนไม่ได้นะฮะเอออะไรกันว่ากันไปนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะฮะมันก็แค่เลื่อนปิดกล้องแค่นั้นเองนะครับนะ เนี่ยมันก็เลื่อนยากโคตรๆเลยเอาจริงๆ <laughs> โอเคถามว่าเคสนี้มันตรงไหมนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเคสมันตรงไหมนี่เห็นปะ มันก็ตรงอยู่นะเอาจริงๆไม่ได้เบี้ยวอะไรเลยนะครับด้านบนก็มีเช่นกันนะครับเคสก็ออกแบบมาค่อนข้างตรงเลยเนาะไม่ค่อยเบี้ยวเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปุ่มด้านที่เป็นปุ่ม power ปุ่มบวกลบ volume นะครับเอออีกฝั่งหนึ่งก็โล่งๆเลยฮะเออโล่งๆไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เคสตัวนี้นะฮะมีที่เอาไว้ร้อยพวกเป็นที่คล้องอะไรอย่างเงี้ยก็ว่านไปนะครับนะตรงนี้ก็ร้อยได้เนาะตรงนี้นะครับแต่ว่าผมไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีเคสเก่าก็ไม่มีรูแบบนี้นะเอออ่ะส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีลาย Supreme อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็ การเป็นการ ไม่รู้ว่าเป็นปั๊มหรือว่านะครับแล้วก็จะมี ตัวการ์ตูนอะไรก็ไปนะครับนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มีเหมือนกันเนาะเออซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเคสสีเหลืองเนาะสีเหลืองอะแต่ว่าถ้าใช้เป็นนานๆผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> คือเวลาใช้เคสใสใช่ไหมจะเป็นสีเหลืองเนี่ยนี่เราซื้อสีเหลืองมาเลยนะฮะจะได้ไม่เหลืองนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แหละ <laughs> กูไม่น่าเป็นอย่างนั้นหรอกนะฮะเอาจริงๆนะมันน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่านะครับแล้วตรงด้านหลังมันเป็นสีขาวใสนะครับมันไม่ได้ใสดิมันเรียกว่าเป็นสีขาวขุ่นเออขาวขุ่นไม่ใช่ขาวใสนะเป็นขุ่นมากกว่านะครับโอเคประมาณนี้เนาะส่วนความหนาของเคสนี่ดูเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะความหนามันเนี่ยเออมันก็ค่อนข้างหนาเลยใช้ได้ย่อยเลยฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะเคสกันให้ดูกันเลยดีกว่านะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างอ่ะพอเป็นเคสใหม่เนี่ยผมบอกเลยตรงเลยว่ามันแกะยากเลยสักเหลือเกินนะครับนะโอเคแกะมาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะนะนี่คือสภาพเคสนะครับโอ้โห ก็ไม่แหละครับเออก็ผมซื้อมานะเออนี่คือสภาพด้านในของเคสเนาะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะนี่ ประมาณนี้เนาะกล้องโฟกัสปะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถ้าไม่โฟกัสก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะว่ามันปิดง่ายไหม โอ้มันก็ยังยากเหมือนเดิมอะนี่ขนาดถอดเคสแล้วนะเว้ยเฮ้ย <laughs> ยากจริงนะครับ ก็แนะนำนะว่าผมบอกตามตรงเลยผมก็เคยคิดนะว่าแบบเออมีไอตัวนี้ไว้ปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าซื้อเคสให้มันคุมคุมเลนไปเลยดีกว่านะไม่ต้องมาปิดเปิดปิดเปิดหรอกฮะไม่ไหว เออเป็นผมอะผมบอกตามตรงเลยผมเปิดไว้อะผมไม่ปิดอย่างนี้หรอกผมเปิดไว้เลยนะครับเวลาหยิบถ่ายรูปจะถ่ายได้เลยถ้าปิดอย่างนี้โอ้โหต้องมานั่งรูดรูดรูดนะครับกว่าจะได้รูปสักรูปหนึ่งนะฮะ <laughs> นานเหลือเกินนะครับอย่างนั้นนะโอเคกลับไปเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหแล้วขนาดดูดิขนาดจะกลับไปเนี่ย แรงเยอะเหมือนกันนะต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันด้านในประมาณนี้นะครับเอาให้หมดนะรีวิวให้หมดเลยฮะจังหวะนี้นี่นี่คือตรงปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume นะครับส่วนด้านข้างก็ไม่มีอะไรเนาะไม่มีลงจงนะครับแล้วก็พอร์ตต่างๆก็ให้ดูแล้วเนาะเออนี่คือพอร์ตเนาะ ประมาณนี้ส่วนด้านบนนะครับด้านบนนี่นี่คือด้านบนนะครับเออด้านบนประมาณนี้เนาะแล้วก็ข้างหลังนะครับนี่รูประมาณนี้เนาะความหนาเออเดี๋ยวขอดูความหนานะบอกเลยว่าโอ้ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วนี่ก็คือความหนาของเคสเนาะ ก็สังเกตได้เลยว่าหนาค่อนข้างหนาเลยแหละนะครับ fingerprint ก็เหมือนกันเออสแกนนิ้วมือนะครับ ค่อนข้างหนาเลยแล้วตัวตัวครอบเลนส์ก็หนาเหมือนกันโอ้โห ตัวครอบเลนส์นี่ <laughs> เยอะเหมือนกันนะฮะเออบอกเลยว่าจากเครื่องเล็กๆนี้จะไปเครื่อง <laughs> โตๆเลยทีเดียวนะฮะเออจริงๆเครื่องมันก็ยาวแหละนะครับแต่ว่าความบางเนี่ยมันก็บางอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเลนส์สี่สิบแปดล้านมันเนี่ยมันก็หนาเหมือนกันนะเห็นปะเออเลนส์สี่สิบแปดล้านของมันเนี่ยนะจริงๆนะเอาความจริงเลยนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะไอ้ที่เลนส์ที่มันนูนขนาดเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเพราะเลนส์หลักเว้ยเออคือผมลองเอาตาส่องเข้าไปดูทุกเลนส์แล้วนะครับผมบอกก่อนนะฮะว่าเลนส์ตัวนี้คือเลนส์ ultra wide นะครับเออเลนส์มุมกว้างนะครับส่วนเลนส์นี้คือเลนส์ main หลักสี่สิบแปดล้านนะครับเออซึ่งจริงๆมันเป็นการ quad pixel เนาะจริงๆมันจะเป็นสิบสองล้านนั่นแหละแล้วนี่ก็คือเลนส์ depth นะฮะเลนส์ depth ทำหน้าหลังเบลอนะครับแล้วก็เลนส์ macro นะครับซึ่งผมดูแล้วนะครับเอาตามนุษย์เนี่ยเอาตาผมเนี่ยส่องเข้าไปดูนะครับผมว่าที่มันนูนขนาดเนี้ยที่โทรศัพท์มันนูนกันได้ขนาดเนี้ยเหตุผลหนึ่งเลยก็คือว่าคุณดูนะเนี่ยความหนามันหนามากนะครับผมว่าเผลอๆมันหนากว่า iPhone อีกมั้ง <laughs> iPhone นี่มันหนาเพราะว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่ไงเออเลนส์มันเลยต้องใหญ่ไปด้วยนะครับนะ แต่ว่า Redmi เนี่ยมันใหญ่เพราะว่าเลนส์ Ultra Wide มันเลยนะครับเดี๋ยวกล้องสั่นขอโทษทีนะครับโอเคที่มันใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับนะจริงๆสองตัวเนี้ยบอกเลยว่าโอ้โหมันแบบมันลึกมาก เออเพราะว่ามันไม่ได้หนา มันมันบางกว่านะเผลอๆมันน่าจะเท่ากับเครื่องด้วยซ้ำอ่ะเออถ้าเท่าถ้าเอาตาไปดูนะแต่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นว่ะอาจจะปูดนิดนึงเออสำหรับตัวทั้งเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth เลยเนาะส่วนเลนส์ main หลักเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้หนาเท่ากับเลนส์ ultra wide นะครับ ultra wide นี่แบบสุดเลยนะครับสุดของตัวตัวที่ครอบเลนส์ของ Redmi เนี่ยทั้งสี่เลนส์เนี่ยนะครับเออที่เป็นพลาสติกเปล่าวะก็ไม่รู้อะพลาสติกหรือกระจกแต่น่าจะเป็นพลาสติกนะฮะเออแล้วมันเห็นไหม เดี๋ยวลองทำให้ดูนะว่าเผื่อเผื่อกล้องมันเห็นเนาะอ่ะท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่เนาะโอ้แต่มันมองยากมากๆเลยว่ะท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะว่า อ่ะท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะเห็นปะว่าเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide เนี่ยเลนส์ ultra wide มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะมันมันค่อนข้างชิดไอ้ตรงกระจกเลนส์ของ Redmi มากๆนะแต่ว่าตัวเลนส์หลักเนี่ยมันค่อนข้างมันมีความลึกอยู่นิดนึงนิดนึงเท่านั้นนะฮะแล้วก็เลนส์ depth กับเลนส์ macro นี่คือลึกไปเลยนะครับ <laughs> เพราะเลนส์มันไม่ได้นูนขนาดนั้นนะนะโอเคก็ประมาณนี้แหละมั้งสำหรับตัว Redmi เนาะแล้วก็ฝาหลัง บอกเลยเอาจริงสี Neptune Blue ของมันเนี่ยมันก็สวยมากๆเลยนะเอาจริงเนี่ยค่อนข้างสวยเลยสี Neptune นะครับ Blue Neptune Blue นะครับนี่ครับโลโก้ Redmi by Xiaomi นะครับแล้วตรงนี้ก็มีเลขรุ่นเนาะแล้วผมก็ติดฟิล์มด้านหลังด้วยเป็นฟิล์มแบบแนวแบบเนี้ยเออแนวทะแยงเนาะเออนะครับแล้วก็มีตรงนี้ฮะสี่สิบแปดล้าน เอ ไอ Camera นะครับเออมี เอ ไอ มาช่วยคิดด้วยเนาะฝาหลังก็เป็น Gorilla Glass ไฟว์เหมือนกันนะฮะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับนะส่วนพอร์ตก็เหมือนปกตินั่นแหละนะครับอันนี้มันจะเป็นรีวิวโทรศัพท์ซะแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้รีวิวเคสนะฮะเออจริงๆโทรศัพท์เนี่ยผมใช้มาสองปีแล้วนะก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะฮะเออเดี๋ยวเก็บไว้ให้แหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำรีวิวนะฮะถ้าเกิดว่ามีเวลาอะไรก็มันไปนะเพราะเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักผมเลยนะครับนะก็คงใช้ไปอีกยาวนานเลยแหละเพราะว่าจริงๆมันผมว่ามันก็หลากหลายอะเลนส์มันหลากหลายนะมีเลนส์หลัก ultra wide เลนส์ macro อะไรอย่างเงี้ยกล้องหน้าสิบสามล้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ได้อยู่แหละแต่ว่า white balance เนี่ยไม่รู้เป็นเพราะว่าอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่าหรือเปล่าเออซอฟต์แวร์ผมเวอร์ชันเก่าอยู่นะฮะเออคือแบบตอนเนี้ยมันได้ MIUI สิบสองจุดห้า หมดแล้วมั้งและ Android สิบเอ็ด อย่างเงี้ยแต่ผมแม่งยังใช้ MIUI เวอร์ชันสิบเอ็ด ในบน Android เวอร์ชันเก้านะครับ <laughs> เก้าซะเหลือเกินนะครับนะเคสก็ประมาณนี้แหละเนาะทรงนะครับก็ได้อยู่แหละมันก็ไม่ได้อะไรเนาะก็ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าใช้ผ่านไปหนึ่งปีนะเคสจะเป็นยังไงบ้างนะครับเออแต่ผมบอกอีกนึกนิดนึงเนาะผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าไอ้ตรงแผ่นแผ่นแผ่นตรงเนี้ย กับแผ่นตรงเนี้ยมันไม่สม่ำเสมอกัน <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยมันมีความลึกอยู่นิดนึงนิดนึงเท่านั้นนะเออไม่รู้ว่าเป็นเอาไว้ เอาไว้อะไรนะ ทำไมมันไม่ทำให้มันพอดีวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะหรือว่ามันจะได้ พอดีกับด้านบนนะฮะเออไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันมันไม่สม่ำเสมอนะเท่าที่ผมจับเนี่ยตรงเนี้ยมันมีเหมือนขั้นบันไดขึ้นไปอยู่ <laughs> ถ้าไปตรงนี้ก็ลงลงไปนะฮะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะนี่รีวิวละเอียดจัดแล้วนะฮะ <laughs> ละเอียดแล้วนะไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะครับไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะสำหรับเคสตัวนี้เนาะโอเค ก็ซองประมาณนี้นะฮะก็เนี่ย Redmi Note แปด นะฮะเออ Redmi Note แปด นั่นเองครับผม นี่โลโก้ด้านล่างนะครับโอ้โหก็สวยแหละนะครับสีนี้นะครับ Neptune Blue นะครับแล้วสี Neptune Blue เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีขอบกินด้านบนด้วยเออกินมาบนขอบจอนะครับนะซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับแต่ว่าผมจำได้นะตอนซื้อมาใหม่มันมีพวกไอ้ไอ้ขอบสีอย่างเงี้ยมันไปติดด้านบนนิดหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้ผมมองแล้วมันมองไม่เห็นแล้ว มันหายไปไหนวะหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นฟิล์มวะเออไม่รู้เหมือนกันนะฮะเออมันอย่าเรียกว่าฟิล์มเลยอันนี้ที่ผมแปะมันเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ฟิล์มหรอกเอาจริงๆไอ้ที่ผมแปะมันเนี่ยนะครับแต่มันเป็นกระดาษเอาไว้เคลือบเคลือบงานอ่ะนะเออก็มาแปะใช้ก่อนนะครับคือที่มาใช้ก็ไม่ใช่หรอกไม่มีฟิล์มนะฮะจริงๆเป็นจะซื้อซื้อฟิล์มก็ได้แหละแต่นี่จะแปะชั่วคราวไงแต่ไปไปมาผ่านมาปีกว่าแล้วมั้งจะสองปีเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> วันเวลานี่มันเร็วซะเหลือเกินนะครับนะเออเอาจริงๆเนาะวันเวลาชีวิตเรานี่มันเร็วเหลือเกินนะฮะแป๊บๆนี่ก็ไปแล้วนะครับด้านบนก็เลยเป็นลำโพงเนาะลำโพงจริงๆผมก็ไม่ได้ติดสวยอะไรขนาดนั้นหรอกคนดูเอาแล้วกันนะฮะขอบก็ตัดแบบรีบๆไงคือตอนแรกก็กะแค่มาลองใช้ไม่ใช่มาลองดิแค่มาใช้แบบแก้ขัดกันไปก่อนนะครับเออแต่ไปมาติดยาวสักงั้นนะครับเป็นปีแล้วนะฮะเออเนี่ยหน้าจอประมาณนี้เลยเนาะเวลาเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับเออผมว่ามันก็ สวยดีนะ เออการออกแบบดีไซน์มันก็ดูเล่นสีมีการเล่นสีนะครับด้านบนฟ้าเข้มนะครับด้านล่างเป็นม่วงนะครับเออแต่ว่ามันไม่ได้เหมือน Oppo นะที่แบบว่าด้านล่างมันจะเป็นสีไปกับฝาหลังอ่ะเอออย่าง เอฟ เก้า อ่ะ Oppo เอฟ เก้า นะครับด้านบนจะเป็นสีฟ้าเอ้ยด้านบนจะเป็นสีแดงด้านล่างเป็นสีม่วงอะไรอย่างงี้นะครับเออของ Oppo เอฟ เก้า เนาะถ้าจำไม่ผิดนะนะโอเคประมาณนี้ฮะความสวยโอ้โห มันก็ได้อยู่แหละนะครับเออเอาจริงๆ <laughs> จริงๆมันมีสีม่วงด้วยที่เป็นม่วงแบบม่วงไปเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ขายในไทยเนาะในไทยเรามีจะมีอยู่สามสีนะก็คือสีนี้ Neptune Blue แล้วก็สีดำแล้วก็สีหน้ากล่องมันเนี่ยหน้ากล่องตัวนี้นะครับเออเป็นสีขาวไม่รู้อ่ะมันเรียกว่าสีขาวไม่น่าใช่มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่าสีอะไรนะครับเออสีดำก็ไม่รู้ชื่อมันจริงๆนะมีแต่รุ่นนี้นะที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเรียกว่า Neptune Blue นะครับเออโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะผมก็สำหรับการรีวิวเคสอันนี้นี่เองนะครับนะก็พยายามรีวิวให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันนะผมโอเคครับบ๊ายบายครับผม <laughs> โอเคฮะ
อ่ะเรามาดูเคสกันนะฮะ อันนี้คือเคสของตัว Redmi Note แปด นั่นเองนะครับนะ <laughs> ก็พอร์ตเปิดนะครับ ก็ตรงดีนะครับ แต่ว่านั่นแหละค่อนข้างเลื่อนยากมากนะครับ เนี่ย ต้องบีบเลยทีเดียว เฮ้ยเออมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนได้ลื่นแล้ว <laughs> มันต้องเลื่อนเยอะๆเนาะเออแล้วนี่ก็คือเคสเก่าเนาะเคสเก่าประมาณนี้เลยนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ขอโทษด้วยแล้วกันนะผมโอเคฮะนี่คือเคสเก่าเคสใหม่อืมมันก็นั่นแหละนะครับแต่คือตอนเนี้ยมันเหลืองมันมันกรอบแล้วเออมันเรียกว่ากรอบแล้วนะครับเคสมันกรอบมากนะครับโอกาสที่มันจะแตกมากกว่านี้ก็มีสูงมากๆเลยดูนะฮะนี่เห็นไหมส่วนเคสใหม่ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปรีวิวกันอีกทีนึงนะครับความใสประมาณนี้นะฮะ เออโอเคนะประมาณนั้นแหละนะครับผมว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องปุ่มอะปุ่มคือคือไอเคสตัวเนี้ยตรงปุ่มมันหายไปแล้วนะครับเวลาผมกดมันก็กดของจริงเลยนะพอมันมีเคสมาติดแล้วมันรู้สึกว่ามันกดยากนะครับเออแล้วขอบขอบนี่มันก็หนาด้วยไงเออมันเลยยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะอันนี้ขอบมันก็ไม่ได้หนาเห็นปะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ก็นั่นแหละนะครับแล้วไม่รู้ว่าใช้ไปมันจะสกปรกขนาดไหนหรือว่าเลอะยังไงนะฮะก็ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีอะไรอีกกว่านี้พอร์ตเพิร์นะเท่าที่ดูก็ตรงนะตรงเออก็ดีแล้วนะครับผมแต่ว่านั่นแหละคือตรงสแกนนิ้วมือมันค่อนข้างเปิดยากนิดนึงนะครับไม่นิดอะยากโคตรเลยอะ <laughs> ตรงเนี้ยมันหนามากๆเลยนะครับเวลาสแกนนิ้วมันก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าปกตินี่คือดูดิโอ้โหนี่คือตรงสแกนนิ้วมือเนาะมันขาดครึ่งหนึ่งแล้วประมาณนั้นแหละนะครับผมโอเคแล้วนี่ ห้า เอ นะครับเคสก็ใหม่ๆเลยนะครับนั่นแหละนะครับผม ห้า เอ นะครับ <laughs> เคสนี่ยังใหม่อยู่เนาะเออ โอเคครับประมาณนั้นนะ